สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงหัวข้อของ AI กันนะครับผมกับฟีเจอร์ Generative Edit นะครับคือการแต่งภาพจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นการลบการเติมการย่อนะครับรวมถึงการขยายวัตถุและตัวบุคคล การตั้งค่านะครับผมทำได้โดยการเข้าไปที่แอปการตั้งค่านะครับ ต่อจากนั้นนะครับผมเข้าไปที่คุณสมบัติขั้นสูง แล้วก็กดไปที่หัวข้อระบบอัจฉริยะขั้นสูงนะครับ แก้ไขรูปถ่ายนะครับ กดเปิดนะครับ อันดับแรกนะครับที่เราจะต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ส่วนในการใช้งานของตัวฟีเจอร์นี้นะครับ อันดับแรกนะครับผมเข้าไปที่แอปพลิเคชันแกลเลอรี่นะครับ ต่อจากนั้นเราเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับผมแก้ไขนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้นะครับให้กดตรงตัวดินสอนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตรงตัวรูปสัญลักษณ์ AI ครับ เราสามารถที่จะนะครับผมเปลี่ยนตัวขอบแบบนี้ได้นะครับ ผมว่าให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ สมมติว่าเราอยู่ประมาณนี้ แล้วก็กดสร้างนะครับ อันนี้มันก็จะมีการปรับตัวขนาดให้เรานะครับ แล้วก็จัดสรรตัวหน้าจอหรือว่าหน้ารูปภาพให้เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะลบรูปนะครับ ก็คือวาดรูปนะครับ ลบวัตถุนะครับ แล้วก็กดออก กดลบนะครับ แล้วก็สร้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงลองไปทดลองทำกันดูนะครับ